กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีไปทุกท่านเนาะที่เข้ามาหับส้มซองน้องคำ เมื่อนี้กันละซาเพิ่นมายังปะลุงมา
เปิดแผ่น
คันเดานี่บ่ผิดแล้วอันแม่ยายจื้นเดา
เอาเงินมาให้ค่าทานหลานสาว
อ๋อนาน
ย่านเพิ่นอยากซื้อนอกซื้อนมให้ลูกแล้ว
คันเว้าว่าเรื่องเงินว่าสิให้ ว่าเงินเนี่ยว่าสิมาให้แม่ยายจื้นเขาเอามาให้ค่าทาง แม่ยายจื้นแล้วว่าสิมาให้แม่ยายจื้นซะเด้อ
บ้านน่ะเพิ่นแก่มาให้มันเฮาบ่อยู่เด้เฮาไปพุ่นบัดถ้าแม่เพิ่น
แม่น
บ่จักแนวเอาให้ กับเพิ่นบ่มีเงินในถุงเพิ่นก็ปานนี้
แม่น อืม
เฮาบัดอัน เฮาหลอกตู้เฮาบัดกระแจไปนำ
อืม
เฮาผู้เฒ่าผู้เพิ่มเข้มเนาะป้าอยู่เรือนผู้เดียว
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่วัน
ก็อยู่กับหลานหั้นแหละหลานก็ไปเล่นแล้วก็มา
หลานสาว อยู่กับน้องกฐิน
ลางเทื่อก็อยู่กับหลานชายหลานชายออกเลี้ยงงัวก็อยู่กับน้องกฐิน
อืม
แต่ช่วงนี้ก็จักสิเฮ็ดได้เนาะพี่น้องจักหน่อยผัดยามเกี่ยวข้าวจักหน่อยบ่ได้เลาะ
เข้าเรื่องแล้วบ่คะนายจัน
หาก็ถอด
ก็ถอด
ก็สิเลาะสมใจแน่พี่น้องเอ้ย ของบ่ได้เลาะบางช่วงดำนาน่ะก็พอแห้งแล้วหาก็เริ่มมาเลาะอีกเนี่ยจักหน่อยผัดเกี่ยวข้าวอีกบ่ได้เลาะอีก
แม่น
พี่น้องเอ้ย อันหัวควันนางสนีตะกี้นี่
ฟัง ร้อย
มันขับรถไถไปชี้เขา
คันมีข้าวแล้วจงไว้ให้แม่ยายจื้นกินแหน่เด้อเอาภาษีเบิดแล้ว
หัวมีอะไรเขาเต็มเหล้าอยู่
เหมาะโอ้ยให้ยืมแหน่จ้ะนะพอดีแหละ
ในบ้านแล้วเขาก็มายืมไปกินอยู่ได้
เออ
ผู้ยืมผู้ซื้อผู้ซื้อก็ขายผู้ยืมก็ให้
อืม แม่น
แบบเขาในหน้าก็มีเด้เฮาก็
สิได้ไปยืมเขามากินแล้วจ้ะนะ
เขาใหม่เขาก็มาแทนเฮาก็เฮ็ดบาปเนาะ
หน้าใสกว่าเก่าได้เดี๋ยวนี้
เนาะ
เออ
ขอบคุณค่ะบ่มีเงินให้
หน้าใสกว่าเก่าเกลี้ยงแถวมัน เกลี้ยง
มีความสุขเด้บ่มีแนวคิดมันก็
แม่น
บ่โศกบ่เศร้าคนเฮา
แม่น
ร่าเริงมีหยังก็หัวมีหยังก็ ซุ่มแซวกินบ่ต้องคิดหลายคนเฮาเกิดมาชาติเดียวเป็นมนุษย์ชาติหน้าจักสิเกิดเป็นหยัง
แม่น
เกิดเป็นสัตว์
เกิดเป็นคนชาตินี้ก็ใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ความดีมี
ถ้าเป็นชัดไทยอยู่พยานมันเป็นชาตินรกน่ะอู้
ความดีให้มีในตัว ความชั่วหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเนาะคนเฮา
แม่น
แม
น่ะน่ะ
แม่นเว้าถูกเด้ล่ะสาว
สิเป็นคนอยู่ดอกนางเอ้ยเฮาบ่ได้เบียดเบียนไผ อหลีเฮาบ่ได้ไปอิจฉาบ่ได้หายไผบ่ได้ลักบ่ได้เล่มแล้วก็บ่ได้ปล่อยบ่ได้ด่า
แม่น แม่น
เฮาก็ได้เกิดเป็นคนคือเก่าเฮาก็ได้กินได้ทาน เออ แต่เป็นคนแน่นอนบ่ได้เป็นดอกสัตว์
สาธุแล้ว มีคนก็ให้เกิดเป็นอันมหาเศรษฐีแน่เนาะ
แม่น
จะได้เป็นมหาหยังแล้ว
จักสิได้เป็นหยัง
โอ้ยบ่หวังหลายแหละให้ได้เกิดเป็นคนซะ
ให้เป็นคนมักม่วนคือเก่า
ให้ มีเต็ม32ประการ
แม่น
เพิ่นว่าจิตใจเฮาเนี่ยมันยึดนำอันใด เฮายึดว่า ยึดว่าอยากได้อยากกินอันนั้นอันนี้ มันก็ไปกับตัวนั้น
อาเพิ่นยัดหมอน
ถ้าว่างัวควายเจ้าก็บ่ได้ไปเลี้ยง
มีแต่ไปเลาะ
เลี้ยง
อืม
มีแต่เลาะให้
<laughs>
ลูกกับผัวเลี้ยง
ให้ลูกชายเพิ่นเลี้ยง
ลางเทื่อเราบ่รู้ซ้ำว่างัวตัวใดเป็นตัวใดเพราะเราบ่ได้ออกไปเลี้ยง
แน่
งัวจักโตจักโตก็บ่รู้ซ้ำ ฝากเงินน่ะขายแล้วมาเข้าทงเรา
<laughs>
<laughs> เราเป็นคนเนียนเนาะ ไผสิเมียนให้
แม่น
จังไหนเขาเมียนก็เบิดเนาะ
หาเบิดแล้ว จ้า ข้ากินข้าวเช้ากับหยัง
ไปกินข้าวเช้ากับปิ้งปลา
ปิ้งปลาน่ะแล้ว
เอ้ยอันนี้นะมกเฮ้ยปลาน่ะเมื่อคืนนี่ปิ้ง
บ่ อืม
เมื่อเช้านี่มกเอา
ปลาขาว
มกปลาขะแยงกับปลาขาวปลานิ่นน่ะปิ้งเมื่อคืนนี่เมื่อก็ปิ้งกินเลยกินแรงเลย
ก็แซ่บอยู่แหล้วเนาะ บ่
ขอบใจบ่าวตายหลายๆเนาะขอบใจยายน้องบิวนั่นแหละ
อืม
เพิ่นก็ห่อมกหาเห็นได้แหละไปแล้วก็
ไป ต้อนเพิ่นไปยามเพิ่นเนาะ
มีแต่แนวอยากให้
เพิ่นก็ได้ของต้อนมาให้
ที่ จริงเฮาไปน่ะบ่ได้ว่าอยากไปช่วยเหลือเพิ่นอยากไปถ่ายคลิปให้เบิ่งได้ชมเพิ่นหั้น
เออ แม่น
หาแนวต้อนให้อันนั้นอันนี้บ่จักหอยบ่จักกอยบ่จักปูจักปลา
ครบสูตร <laughs> น้ำคือสิขึ้นหลายเนาะแถวอั่น
ปลาแห้งปลาเป็น
เซเนาะ
เริ่มขึ้นเด้น้ำในห้วยอันขวามไปเที่ยงอันน้องบิวพอน้องบิวน่ะก็ครึ่ง
ปลา
น่ะคือสิบ่ท่วมเนาะเฮ้ยปีนี้เนาะคือว่าได้เนาะ
จังว่ายายเอ้ยได้ยินเขาว่าพายุสิเข้าอยู่ใดพายุ
ยังว่าอันนั้น
บ่
เข้าใดพายุเข้าคันพายุเข้าเวียดนามนะอันตราย
แม่น
อันนี้มันบ่ทันได้
เพราะว่ามันถึง
ก็สาธุคันมันบ่อนเข้าค่ะ
เข้าติ แต่มันสิได้เข้าเวียดนามอยู่บ่
เฮาล่ะไปโตนเข้า
เขาเจ้าสิได้อั่นเนาะ
หน่อยหมู่บ้านใครแล้วบ่เนาะเบิดเลย
อืม ท่วมก็ท่วมเบิดบ่เนาะเฮ้ยหรือว่าแนวใดเนาะ
ว่าเฮือนบ่าวตายก็ยังว่าฮอดต้นม่วงจะเห็นบ่หน้าต้นม่วงใหญ่ๆหน้าเฮือนบ่าวตาย
จนถึงต้นม่วงจนไกลหัว
หน้าต้นม่วงสูงๆนะหน้างามๆมันน่ะ
คันเว้าในเฮือนนี่ก็ไล่น้ำเลยแหละ
ของซ้อนั่งเทิงหัวน่ะแต่ว่าเนาะ ในงาม
แต่ว่าบ่าวตายเฮ็ดเฮือนสูงไว้แล้วก็เก็บเครื่องขึ้นไว้เทิงคือ
แม่น แม่นเพิ่นเฮ็ดร้านเพิ่นสิเฮ็ดร้านไว้
น้ำมา
สิเฮ็ดหม้องนอนไว้อยู่เทิงใด
เพิ่นน่ะ
เออแล้วเขาเจ้าสลาดยังว่าเพราะว่ามันก็หลายผ่านหลายปีเจอหนักมาเนาะก็ต้องมีอันสติ
แม่น
คันย้านแต่เฮือนเพิ่นบ่ทันเทแล้วมันได้มันสิมาน้ำมันสิมาขังดินไป
นั่นแหละยังว่าจังไงพระเพิ่นพระเอาเฮ็ด
ดินปูพื้นนี่เด้
คันบ่มีผู้ใหญ่ใจดีก็สิกะเลิงเงิงอยู่หั้นแหละกำลังค้างอยู่หั้นแหละก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละที่ช่วยเขาเจ้า
อืม แม่น
อืม เป็นยังได้สำนักก็ยังดีได้เลย
ยังแต่อุ้ยหั้นแหละหาก็ได้แต่เช้า
ได้แล้ว
ได้แล้ว เอาเงินนางชนีไปให้7,000นะกา ไปเอาเช้ามาก็เป็นหนี้2,000
อืมเช้าจากต้นละสาว
เอาไปให้ว่าน เก้าเอาไปให้ว่านนี่3,000พอดีแล้วเอาไปใส่หนี้เขา
อืม
อืม
บอกเพิ่นไปใส่หนี้เขาเด้อเด้อเป็นหนี้แล้วบ่ดีเด้อว่ะ
ก็สองห้องเนาะสงสัยสิเป็นสองห้องเนาะเก้าเสา
สามห้องบ่
ที่นับเบิ่งดู
เก้าเช้าสามห้อง
สองห้องต่อ
สองห้อง เออสองห้อง
อืม
เอาบ่12เนาะเป็นสามแม่นเลยสองห้อง
แม่น
สองห้องเยอะแล้วเนาะ
แม่น
เจ้าเจ้าต้น
เก้าสั่งมาแต่หนา15บ่ได้4 เมตร
สำคัญจักลุดๆนี่
เพิ่นก็โอ้ยเล่าเนาะความถูก
อืม
เอื้อยนะกะเว้าเสียดเว้าซีแต่ละมื้อเว้าในคลิปโลดเพราะว่านะก็เว้า
อืมอืม อืมอืม
เราเล่านะบ่จักไหนำในคลิปอิสนีแล้วก็ไห
อืมเราเห็นอยู่เขาไปเบิ่ง
อันเอื้อยนะก็ว่าเสียดว่าซีแต่ละมื้อจังว่าจะคุบออกมาจากหันสิมาปลุกอยู่พี่ปลุกอยู่ดินน้อง
อ๋อ
เราได้ดินอยู่บ่
เปลี่ยนเอาดินน้องน้องน้องเพราะมันสิถือกับเอื้อยผู้หายแล้วนั้น อันเฮือนใกล้ๆให้เด้
เออเห็นแล้วที่มีอ้อมกำแพงน่ะบ่อ้อมอิหยัง
อันดินนะ แล้วสิ
ตะหน่าง
แล้วน้องผู้อยู่กรุงเทพนะสิเอาให้ดินตัวนี้นะดินตัวเซาอยู่เด้
อืม
อืมอืมอืม
กระทั่งเขาก็ยากลำบาก
อยู่บ่เราอยู่ในทางสิเขาสบายอยู่บ่
ก็ยากอยู่หั่นแหละผ่านดินหมู่ของเก่าคันเขาปิดแล้วก็บ่ได้เที่ยว
อืม
มันอยู่กลางหมู่อยู่โซก ในเฮือนบ่าวตายเขาไปนะเอ้ย
น้ำหมองใดดีนางข้างทางใด
ยาย หัวเฮือนบ่าวตายจะเห็นบ่ หัวเฮือนบ่าวตายเนาะ
นี่ที่ทางหน้าบ้านโน้นทางนี่บ่แม่นบ่
บ่อันนี้มันเป็นเดินเห็นบ่ในถาดน่ะพี่ในก็ไปอีกพี่
เด้อ
มองอุ้ยสิผู้เฮือน
ในถาดหมองใดที่ข้างทางเงินหรือทางใต้
สิเพิ่นเว้าเรื่อง
หัวเฮือนกระท่อมยายน่ะ
สิไป
หัวกระท่อมยายน่ะ
ทางเฮือนไฟง่ายพี่บ่
สองพี่น้องซุเพิ่นผิดกันหั้นเนาะสิไปปลูกเรือนให้เพิ่น
แม่ ทางเฮือนไผอัน
เอ้ามันคือเดินกว้างแต่เฮ้ยวางนะเฮ้ย
บ่ได้ กวางนะมองถาดนะเดินเขาอีกปะหนึ่งมันอ้อมหัวเมียพี่พี่มาอีกพี่ทั้งพี่
มันสิมีเดินหั้นเด้แม่เดิน
จักแล้วเต็งย่างมาห้องน้ำย่างมาห้องน้ำแล้วเต็งสิเลี้ยวเห็นเดินออกไป
เดินข้างๆเนาะล่ะสาวเนาะ
บ่แม่นตัวนี้
ซื่อๆคือว่ากว้าง
บ่แม่นตัวเจ้าแนมเห็นพูนยับไปพุ่นอีก
เดินของเขาเจ้าอันนั้นน่ะ
เออยับไปจังซั่นบ่
เออยับขึ้นเหนือทางนี้
โอ้ โอ้โอ้
บ่อนซุเราย่างไปเอาหอยนั่นตะบ่
เออ
เดินน่ะ
แล้วมันไปเดินกว้างแล้วบ่แม่น
แม่นๆเดินไปอีกจักหน่อยแม่นบ่
อืมอืม
ไปอีกมีหัวเด้
เอออือๆ
อยู่หันแล้ว
อืม แล้วบ่อนว่างๆออกมาวางข้างนอกก็บ่มีบ่หรือว่าจังใดเนาะ
บ่มีเป็นดินเขานะหมองถาดอยู่นะ
อืม
อืม
ตัวเห็นแล้วว่าถาดนะ
เห็น
ในหัวกระท่อมยายนะ
บ่แม่นอันนั้นดินเขาเจ้า
บ่แม่นในก็ไปอีก
อืมอืมอืม
อืม
ซึ่งเลยแหละซึ่งก็เพื่อนบ่าวตายเลยแหละหมองไอ้อุ้ยปลูกเฮือนน่ะ
เออ
อืมแล้วก็สิได้เรือนใหม่แล้วเนาะ
หากบ่ได้ไกลกันปานใดบ่เฮ้ย
บ่ไกลเอิ้นก็ได้ยินอยู่
เออ
ส่ำนี้ไปหว่างพู้นบ่จักหว่างเล้าเขาเจ้านั่นแหละเนาะ
โอ้ ถูกก็โอ้ยจะแม่นถูกผู้มีก็มี ได้แต่ต่อมีผู้มีก็ได้
เอ้ย คนเฮามันบ่คือกันนั่นแหละ
แม่น
เอื้อยกระตุกคือกันนั่นแหล้ว
เฮาเอาไปไว้พู้นนำเฮาย้านฝนตกห่ำมื้อคืนนี่นะ อันหมอนเพิ่นยัด
ได้จักหน่อยนะ
เราก็ได้สามกับเสื้อเครือหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
คือกันแหละเห็นบ่เอื้อยออกมาอยู่บ้านอันนี้ก็ไปอยู่ตูบต่อแล้วเขาเจ้าอาหารคออยู่
อืม
ตูบลุงเอฟ
อืม
อืม
เสาสี่ต้นไม้ห้องเดียวเรือนห้องเดียว อยู่ในแคมป์กอกนั่น
อืม
นี่เด้ล่ะซ่านี่นะกกพร้าวเก่านั่นนี่นะนี่ข้างเรือนนางนิดนี่
แล้วก็มาปลูกเรือนน้อยอยู่
ข้างเรือนแม่อาเนย
อืม ผู้คนนอนอยู่ช่องห้องนี่เด้นี่เด้นี่เพื่อนไพ่นี่เด้
อืมอืมอืม
ก็มาอยู่แนวนี้แหละ จนลูกใหญ่เนี่ยจัง ได้มาได้เฮือนไปเรื่อยไม้รับจ้าง
อืม
รับจ้างเอาไม้บ่แม่นว่าเขาเจ้าสิจ้างเงินจ้างหยังใด
เดือยให้เขาแล้วเขาปั้นให้
ไปเรื่อยรับจ้างแล้วก็เขาก็จนพ่อหลังหนึ่ง
อืม
เฮาก็จังมาได้หลังหนึ่งแล้วก็ไปสองคนได้เฮือนสามหลังแล้วก็ปั้นกันผู้คนผู้ละหลังเครื่องไม้นะ ก็เอาใส่ล้อแก่มาแต่พูนฝากหัวขยองหวยผู้สุกใส่ล้อมา
อืม
บ่อนได้ไม้ยาวแล้วก็
เลาะกันเด้นะอันเด้นะละสาวเลาะกันได้นะตารางเลาะน่ะ
สุก
เออยังย่างอยู่
โอ
เออ้
ยความหวยความห้องเว้าเพื่อ
ของอีแม่ก็ยังย่างคือกัน
เพิ่นเก็บไว้
สิผ่านความทุกข์นี่มันก็บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
คันเฮาบ่แน่นหนาอลีบ่คิดว่าอยากเฮ็ดอยากทำอลีนี่บ่มีได้
อืม
แม่น
คันคิดอยากเฮ็ดอยากทำก็คือสมมุติว่าเฮาอึดข้าวอึดน้ำก็บ่ได้อีกคือเก่าได้เหอะสิไปซื้อข้าวอันนี้เฮาก็ข้าวก็
อืมอืม
พอได้กินตุกๆตับๆไปแล้วก็หาเฮ็ดเฮือนเลื่อยด้วยหัวด้วยแห้ง
อืม
แป้นนี่ก็แห้งตัวเองเลื่อยเองเฮ็ดเองได้แล้วก็มาซ้อมือบ่แม่นสิกบพื้นกบไผไผก็บ่ได้มี
อืม
โอ้ย
ปานนั้นยังได้เฮือนเป็นหลังเนาะ
อือ
โอ้ยความ
ซ้อก็เนาะ
ความขยันความพยายาม
พยายามนะ
ซ้อกบก็ได้กบใหม่เนาะ
อืม
ออกมาแต่พ่อแต่แม่หน้าก็บ่แม่นสิมีจักไห้เอ้ยมาเฮ็ดไปนำโคก
แม่น
อืมอืมอืม
บ้านไปนำป่านำดงขั้นบ่มีก็ขุดดำไปเฮ็ดไป โอ้ยเพื่อสิได้
แก่ห้ามลูกชายไหม แก่ห้ามออกมาให้ลูกชายในหน้าหั่น
ค่ะ อืมให้งัวกินนะ
จะว่าเข้าขั้นบ่ถูกก็ดีน่ะ
ไก่
เออ
บ่ได้ได้ เพื่อสิเป็นบ่ได้ได้ คือเข้าเจ้าก็แม่นอยู่ แต่ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็น้ำสิท่วมบาดนี่ ได้เงินผันหาซื้อข้าวกินน้ำ
ทางเขาเจ้าไปแห่งไก่เนาะ
แล้วพอได้สิซื้อข้าวคันอึดข้าวก็อึดข้าวอึดข้าวแท้ๆได้
อืมอึดเขาอึดเขาเนาะ
อึดฮอดข้าวอึดฮอดเกลือข้าวแล้วค่ะมันอึดได้เด้มันอึดข้าวเบิดสุดสิ่งสุดอย่างได้
อืม อืมอืม
คันมีข้าวก็เฮาก็พอได้กินแหน่ห้องข้าวเฮาก็มีเนาะ
อืม
ได้เงินก็เปลงนัวขาดก็ยังว่า
มีเขามีเขาเขายังว่า
เปลงนัวขาดเฮาก็ยังว่าพออดได้
อืม
โอ้ยคันอึดข้าวมันอดบ่ได้ได้มื้อหนึ่งก็มันก็บ่ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นหั้นแหล้ว ตะกี้ตะข้าวเขาอีแม่ว่ากินกอยเนาะ ขุดกอย
สิเว้าไปสร้างเอื้อยนี่สิเว้ามีนายจื้อนี่ จนได้กินแป้ง
อืม
เอาแป้งน่ะไปคุยแกงหน่อไม้
อื
คุยป่น
แป้งสุกและหรือว่านั่นน่ะ
มแทนเขา
ตะกี้แป้งเอามาแต่ไสเฮ้ย
เอางัวแล้วเอ้า
แป้งนั่นกะน้ำตาลก็แม่นสิมีเอาบีน้ำตาลที่มันเป็นเม็ดน้อยๆนะมากอยใส่คันใส่ลายนั่นหวานหวานจน
โอ้ยน้อยๆเหลืองๆอันนี้
หวานขมแบบนั้นเราก็เคย
ขม
งัว
กินอยู่
งัวตัวหนึ่งแต่แป้งสามศอก
เออ
กับว่าปัน
แป้งก็สิแม่นแป้งมันบ่หรือแป้งหยังนาง
มัน
คันเอามาเฮิงน่ะมันสิเกิดเหมาะได้เฮ้ยแป้งน่ะเฮ้ยจึงเห็นอยู่ แล้วก็ยามมื้อเช้า
แต่ว่าในเฮือนนะเอาสอบหนึ่งนะคะก็ปลูกพะนาวน่ะซอง
ยามมื้อเช้าแล้วก็มาถอกแป้งจากกระซ้ำแล้วก็มากอยบ่ต้องกล้วยบ่มีดอก
เอาไปแม่นอ่อนมักไล่ เขาจะกำมักไล่
ก็มาส่งใส่น้ำตาลแล้วก็
ปีกินแป้งนะ
เอาใบอันนะ ใบตรงเลี้ยงน่ะมามกนึง
แต่ว่าออกไพ่มาแล้วมาปิ้งแป้ง
อืม
ปู่แล้วว่าโอ้ยสิบ่ผิดกรรมบ่
ได้กินแป้ง
มัน
ได้
เราว่ะ
เหนียวอยู่บ่เหนียวหรือหยัง
กิน มกหนึ่งโอ้ยบ้านกะแขนสาวว่าวก็กิน แล้ว
คือแป้งคู่มือนี่แหละมันหักแป้งเฮงตะกี้นั่น
อืม
มันบ่ไหวคู่มือมันไหว ที่มันแป้งเฮงจนมัน
แป้งก็บ่แม่นสีขาวได้นางนี่นี่มันออกสีนี่แป้งนั่นนี่นี่สีนี่โลดนี่
โอ้
เฮ้ยแป้งตัวสิว่าดอกสีนี่เนาะเฮ้ยเนาะ
ย
ไหน
เทียน
นี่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 
สีเทาๆ
เท่าๆ
นี่นี่
นี่ทางตัวนี้นี่
เออ
นี่มันบ่แม่นว่าสีขาวจนพูนเนาะแป้งน่ะ
เออ
สีหมัวหมวกสีมัวมัวบ่แม่นว่าสีขาวสะอาดได้บ่ได้
อื
แป้งแตะกี้
แป้งน่ะ
ม
จักเขาเจ้าเฮ็ดหยัง
ก็ถือกิน สีสาบๆหน่อยหนึ่ง
สาบ
สีสาบๆแป้งน่ะ
อื ม
ยามมื้อเช้าบ่ต้องกินข้าว
ปานนี้เขาเจ้ายังอั่นอยู่ได้นะคือสมัยคุมื้อนี้เนาะ
ต้องกินแป้งก่อนยามมื้อเช้านะ
โอ้ย
ต่างกันหลายพี่น้องเอ้ย
อืมต่างกันหลาย
เว้าเรื่องลำบากคันออกมาอยู่ในบ้านนี่กอกอันหนึ่งยังบ่มีกอกโยกน้ำนะยังบ่ได้มีมาอยู่ในบ้านนี่
อืม
ไปขุดน้ำสางห้วยพุ่น ไปก่อนแล้วก็ได้น้ำสางห้วยนะ
คือเขาเผาสารหัวปลาแดกตะกี้แล้ว
น้ำใส่ก็อยู่หันน้ำกินก็อยู่หันแล้ว
อันนี้ยังว่ามันใกล้หัวปลาแดกแห่งใกล้แล้วเขาไปเผาตะกี้กันอยู่โน่
มันกาละเรื่องบ่ทันสมัยเนาะคือว่าเอาหั่นแหละคันว่าผู้ทาง
ตื่นแต่บ่ายสามไปเอาน้ำซะก่อนมาถึงตามเขา
กอกทางได้ก็ คันว่าสิเอามาทางก็คือว่าแพงเอาแต่แท้ตะกี้ก็ได้
อืม
บ่ได้ทาง
เฮาน่ะแต่กี้เราเคยมาแต่โรงเรียนได้นี่นะกอกตัวนี้น่ะมันโยกยากแล้วก็ไปโยกกอกอาตุอาตุกตาหั้นเด้หักคนหลายหักเปลี่ยนกันโยก
อืม
ของกอกมีสองอันแต่กี้น่ะ เปลี่ยนกันโยกหามันก็ม่วนแหล้วหาแต่อยู่กลางบ้านเนี่ยมันแข่งกันสูบหั้นนะ
อืม
ผู้หนึ่งคิวหนึ่งผู้หนึ่งคิวหนึ่งคือจั่งว่ามาแต่โรงเรียนนะ
แต่สนียังน้อยนะแม่นะยากลูกน้อยนะให้สนีนะไปเผาน้ำน้ำเผาอยู่ห้วยพุ่นแล้ว
อืม อืม
หมู่มาเบิดแล
อ๋อ มันคือจ่อยคือดำได้ปะ
้ว
มันคอพอก
บอก
หมู่มาแซวๆแล้วเพิ่นนะยังบ่
ตุ้ยตุ้ยนะ
อือ
ได้น้ำไปก่อนก็เอาไปก่อนก็เอาแล้วผู้ใหญ่เนาะ
โอ้ย
ลูกเจ้าผู้น้อยก็เผาอยู่หาแล้วโอ้ยบ่จักที่พี่สั่ง
อืม
ลงไปเบิ่งได้ละบ่อีนางยัง
อืม
ผู้ลงไปน้ำลังพอเขาคือเมื่อแล้ว
อืม
เผาอยู่หันแหละ
อืม
เด็กน้อยผู้เลินแน่ คือว่าแล้วผู้ใหญ่กับ บ่ได้ลง ไปกับลูกไผลูกมันลงไปเอา
แม่นพี่น้อง
ตามที่ฐานไพ่ก็น่าใส่มันหูมา
เราก็สมมาพาควรเราขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี